พร้อมผู้นำชูธงขึ้น อย่าเอาธงไปจิ้มหน้าเพื่อนนะผู้นำชูสูงสูงค่ะ สีแสดชูธงสูงสูงสีขาวขาชูธงสูงขึ้น พร้อมยังนัดหมายกันหรือยังจับมือกันทั้งทีม ยังไม่ไปค่ะยังไม่ไปไม่มีคำว่าเปลี่ยนที่ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนที่ห้ามไปนะคะจับมือกันทั้งทีม พร้อมยัง อ่ะปล่อยมือ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนที่ไงคะหัวหน้าควยค่ะนี่เลือกหัวหน้าแล้วช้าคะ นี่เลือกหัวหน้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสติต้องมานะคะหัวหน้า ปรบมือ3 ครั้ง1 2 3ออกกำลังกายปั๊บปั๊บปั๊บออกกำลังกายปั๊บปั๊บปั๊บพวกเราชายหญิงวิ่งแข่งพร้อมกันเพราะเราหนักสู้ยอมสู้พร้อมกัน สู้ด้วยใจนั้นมันคงกล้าแก่งจับมือเปลี่ยนที่ เร็วสีไหนสองเฮสีไหนเฮสีไหนเฮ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  เฮ สีไหนเสร็จก่อนบ้างคะ มีสีม่วงกับสีเขียวตองอ่อนสีน้ำฟ้าและสีน้ำแดงสีน้ำอะไรคะ เช้านี้ทุกทีมทำได้ดีมากค่ะชูมือดีใจ100,000 คะแนน ขอบคุณค่ะสีแสดได้อานิสงส์ด้วยนะคะ ผู้นำนั่งหัวแถวครับ position น้ำเขียวอ่อนมองเห็นจอไหมไม่เป็นไรเนาะ เห็นนะคะขอบคุณค่ะที่เห็น <laughs> เห็นตัวเดียวอีก5 ตัวไม่เห็น อ่ะที่รักขา พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะ1 2 3เรียนเชิญทุกคนมาข้างหน้าวิทยากรนะคะ วิทยากรเชิญด้านหน้าค่ะ1 2 3เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับ เมื่อเจอกันเราทักกันขอจอด้วยค่ะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับ เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากไปยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณ ขอพวกเราทุกท่านนะคะขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.บุญสมเลิศธีรนุวงศ์ท่านคณบดีคณะของเราขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ และโปรดยืนขึ้นกับหลังหันนะคะท่านบริหารอยู่ด้านหลังท่านผู้ช่วยคณบดีท่านรองคณบดีนะคะสวัสดีพร้อมกันนะคะด้วยเพลงสวัสดี1 2 3สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีปรบมือยาวให้ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากค่ะเชิญนั่งค่ะ กราบสวัสดีท่านคณบดีและท่านผู้ช่วยและท่านรองคณบดีนะคะและกรรมการผู้จัดงานทุกท่านและพี่ๆน้องๆชาววิศวกรรมศาสตร์จุฬาขอเสียงหน่อยเลย น่ารักจริงๆนะคะการสื่อสารแบบมิตรไมตรี การสื่อสารแบบมิตรไมตรี3คำสร้างโลกอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจำได้นะคะสวัสดีขอโทษและขอบคุณขอเพียงการเปลี่ยนแปลง กลับไปวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้อาจารย์หนุ่มขอเพียงการเปลี่ยนแปลง ท่านใดที่ยังไม่เคยใช้3คำนี้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในการสื่อสารแบบมิตรไมตรีในองค์กร ขอเพียงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น การทำโอดีใช้งบประมาณมหาศาลมากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นผลสัมฤทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงขอเพียงกลับไปทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำนะคะท่านใดไม่เคยสวัสดีเลยมีไหมคะ ในองค์กรไม่มีนะท่านใดไม่เคยขอบคุณเพื่อนร่วมงานเลยมีไหมครับไม่มีท่านใดไม่เคยขอโทษเพื่อนๆเลยมีไหมครับคงไม่มีแต่ขอให้เกิดการสื่อสารแบบมิตรไมตรีมากขึ้นโดยใช้คำสามคำนี้เป็นสะพานเชื่อมใช่ไหมครับและแล้วเราก็รู้จักที่จะมีวัฒนธรรมขององค์กรผู้น้อยผู้ใหญ่สื่อสารร่วมกันเพื่อนกับเพื่อนสื่อสารร่วมกันผู้ให้บริการกับผู้รับบริการสื่อสารร่วมกันที่เราบอกว่าบริการภายในสำคัญที่สุดนะคะหน่วยบริการทุกหน่วยบริการให้บริการพวกเราด้วยการสื่อสารแบบมิตรไมตรีนะคะโดยใช้สะพานเชื่อมภายในบ้านหลังคาเดียวกันนะครับเราพูดจาภาษาเดียวกันเห็นไหมคะนอกจากนั้นเรายังได้สาระบ้าง ไม่รู้ว่าได้บ้างหรือเปล่านะคะอาจารย์หนุ่มเข้าใจว่าสาระอยู่กับใครครับตกลง อยู่กับตัวท่านส่วนร่วมมียังทำงานเป็นทีมเมื่อคืนสนุกมากที่สุดที่เราในชีวิตเคยเห็นเลยนะคะโดยเฉพาะรายการเดอะสตาร์นะคะ <laughs> น่ารักจริงๆขอสอสนุกเกิดแน่นอนสอส่วนร่วมแล้วแต่สอสาระนี่อาจารย์หนุ่มไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นเช้านี้เรามีเวลาถึง 11:30 นโดยประมาณที่จะมาร่วมกันเรียนรู้สาระการทำโอดีมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาเมื่อคืนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับคือท่านคณบดีได้บอกว่าควรทำปีละ2 ครั้งใครเห็นด้วยโอ้ เสียงอย่างนี้ไม่ต้องไปละค่ะ ใครเห็นด้วยว่า OD ต้องทำปีละ2 ครั้งอ๋อ yes อ๋อ อ๋อ แม่ขา ถ้าในห้องประชุมวันนี้มีเพียง1หรือ2คนไม่เห็นด้วย OD ไม่มีเกิดเพราะ OD ต้องทำ 100% เท่านั้น อย่างเช่นวันนี้อาจารย์หนุ่มไม่กล้าถามเลยว่าคณะเรามาครบ 100% ไหมไม่กล้าถามตั้งแต่วันแรก ครบไหมคะ มีทั้งครบมีทั้งส่ายหน้ามีทั้งไม่รู้ค่ะ การทำ OD ที่สุดคือต้อง 100% รับรู้ร่วมกันคุยร่วมเดียวกันจัดเซวีร่วมกันเมื่อวานอาจารย์หนุ่มบอกว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่ชอบไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน ถามว่าคนอีก100 กว่าคนเนี่ยเหนื่อยไหมคะ ฉันมานั่งฟังแล้วกลับไปเจอคนแค่ 2-3 คนไม่รู้ไม่เห็นไม่ทำไม่เอาไม่มีไม่ยุ่ง เสร็จไหมคะ OD นี่แหละค่ะคือปัญหาของการทำ OD ไม่สามารถเอาคน 100% มาคุยเรื่องเดียวกันได้ หน้าที่ของใครที่เหลือ พวกเราทุกคนเพื่อนต้องช่วยเพื่อนเพื่อนต้องเตือนเพื่อนนะคะมิฉะนั้น OD ก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลไม่มีทั้ง outcome ไม่มีทั้ง output มีแต่ input กับ process มีแต่นำเข้ามีแต่กระบวนการเต้นกินลำกินร้องลำเต้นเพลงเห็นไหมคะแต่ผลสัมฤทธิ์ออกมาอาจจะไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นการทำ OD ที่สุดนั้นก็คือหมายความว่าเราจะต้องทำ 100% พูดเรื่องเดียวกันและทำซ้ำๆเพราะฉะนั้นแนวความคิดของท่านบดีเนี่ยน่าสนใจมากคือทำปีละ2หนคือต้นปีกับปลายปีชาร์จแบตทุกๆ12 เดือน เห็นไหมต้นปีกับปลายปีนี่คือ12 เดือนนะไม่ใช่6 เดือนนะถูกป่ะต้นปีทำมกราสมมุติปลายปีทำเดือนธันวากี่เดือนคะ12 เดือนจริงๆแล้วมันก็เป็นไงคะถ้าจะทำให้6 เดือนก็ต้องเป็นมกราแล้วก็มาเดือนนี้คือเดือนอะไรคะ เมษาอย่างเงี้ยอย่างเรียกว่า2 เดือนเพราะฉะนั้นจากเมษาต้องไปปีอีกทีเมื่อไหร่คะ อาจจะธันวาหรือมกรามันจะชาร์จแบตพูดเรื่องเดียวกันซ้ำๆรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้และรุ่นนี้พูด3ครั้งว่า competency ของเราที่จัดคือมี2เรื่องเรื่องที่1คือเรื่องการสื่อสารสมรรถนะที่ต้องการของวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือเรื่องการสื่อสารสมรรถนะตัวที่1สมรรถนะตัวที่2ก็คือการสื่อสารร่วมกันนั้นต้องทำงานเป็นทีมและคิดวิเคราะห์ร่วมกันคือทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเมื่อคืนนี้เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเราแก้ปัญหาได้ดีมากปรบมือตัวเองด้วยครับ ใครนะคะที่ร้องเพลง <laughs> อาจารย์ก็นั่งมองแกร้องเพลงแล้วแกท่องสูตรคูณ <laughs> I can do แหมเห็นไหมเนี่ยคือความเพียรพยายามที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะเราเรียกว่าเราต้องมีทักษะในการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะไม่ว่าจะอาจารย์ม้าอาจารย์เพชรอาจารย์โจ หรือจะเป็นท่านประธานในพิธีกีฬาสี หรือจะเป็นพันท้ายนรสิงห์ก็ตาม หรือจะเป็นงานวัดเมียงูมีไหมเมื่อวานเมียงูตัวใหญ่มากเลยไหม มีปลาเป้างูแทนใช่ไหม ทุกละครที่แสดงออกมานะคะแสดงถึงความสามารถส่วนบุคคล เราต้องการค้นคว้าสมรรถนะที่เราเรียกว่า empowerment ของบุคลากรในองค์กร ดึง empowerment ออกมา empowerment ดึงออกมา ดึง empowerment ออกมา empowerment คือพลังที่ท่านสะสมอยู่โดยท่านไม่รู้ตัว จึงมีคำว่า competency เข้ามาจับ สมรรถนะอะไรที่เอามาจับพวกเราตัวแรกที่เราบอกแล้วก็คือเรื่องการสื่อสาร การสื่อสารมีทั้งภาษากายเห็นไหมคะเล่นละครเมื่อคืนนี้ มีทั้งภาษาพูดพิธีกรเก่งมากหลายคนเลยนะคะสามารถโต้ตอบได้แม้อย่างเช่นอาจารย์ 3 คนที่เป็น commentator ทักษะการพูด ทักษะภาษากาย ทักษะการแสดงออก ทักษะการอะไรคะ entertain คนอื่น มันเป็น competency เล็กๆๆๆๆที่อยู่ในเรื่องของการสื่อสาร และมันอยู่ในตัวเรา โดยที่เราอาจจะไม่มีเวที ควักมันออกมา ตกลงพรุ่งนี้ไปควักกันใหม่นะลูก ต้องเปิดเวทีให้น้องบอยควักความสามารถออกมาบ่อยๆ มันไม่มีเวทีใช่ไหมคะโอดีจึงเป็นเวทีของพวกเราปีละ2หน ควักความสามารถที่มีอยู่ออกมา มันเป็นสมรรถนะที่อยู่ในตัวเรา ที่เราเรียกว่า empowerment นั่นเอง empowerment บางคนเกิดมาตั้งแต่เด็กเลยเจ็ดเห็นไหมคะ ถ้าไม่แน่คุณอย่าแพ้เด็กป.4 ถ้าคุณแน่คุณอย่าแพ้เด็กป.4 เด็กบางคน empowerment born to be เขาเกิดมานี่เป็น genius 180 IQ ออกมาเลย บางคนเก่งตั้งแต่ร้องเพลงได้เอาแวะเอาแวะออกมาก็ร้องเพลงเป็น เดี๋ยวนี้เด็กเก่งเก่งเยอะมาก นั่นหมายความว่าเขามี empowerment ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ทั้ง challenge ทั้ง talent challenge คืออะไรคะ กล้าที่จะออกมาทำในสิ่งที่ดีที่สุด และ challenge และไม่พอ talent คือมีพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ที่เราเรียกว่าพลัง empowerment นั่นเอง คนไทยรู้จักคำว่า empowerment จากรายการโฆษณาบรีซซักผ้า empowerment empower ไงฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องมี empowerment บางคนเกิดมามีเลย บางคนจึงต้องใช้กระบวนการ skill เห็นไหมคะ knowledge ไม่พอหาความรู้แล้วนะแล้วก็ฝึกทำบ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆไม่พอต้องใจสู้ตลอดเวลา อย่าท้อถอย อย่าท้อแท้ แล้วก็อย่าทำให้ตัวเองหดหู่ ต้องบอกว่า I can do ทุกเช้าตื่นขึ้นมาต้องพูดว่า I can do เราทำได้ ไหนลองสิคะกำสองมือหนึ่งสองสามเราทำได้ เปล่งเสียง เราทำได้ เปล่งเสียง เราทำได้ โอ้ เส่งเสียงอย่างนี้สะกดจิตตัวเองไม่ได้นะคะเพราะนั้นพลังที่เกิดขึ้นมันคือการสั่งจิตตัวเองคนไทยเราบอกว่าจิตเป็น นาย และกายเป็นบ่าวถ้าท่านเชื่ออย่างนั้น ประเด็นมันคือท่านเชื่ออะไรต่างหาก ท่านเชื่อไหมว่าท่าน I can do ถ้าท่านเชื่อว่าท่านมีสมรรถนะการสื่อสารที่ดีท่านก็จะคุยกับคนอื่นอย่างไพเราะท่านก็จะดูแลคนอื่นอย่างดูดีท่านจะแสดงออกกับคนอื่นอย่างมีเมตตากรุณาเพราะท่านเชื่อว่าท่านมีการสื่อสารที่ดี แต่ถ้าบอกฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่เคยทำนู่นฉันไม่เคยทำนี่ฉันไม่กล้าฉันไม่นู่นฉันไม่นี่จัดเซโนทุกเรื่อง ท่านก็จะไม่ดึงสมรรถนะที่มีอยู่ออกมาเลยพูดจาอาจจะไม่เพราะเพราะไม่มีความสนใจว่าพูดเพราะมันเกิดอะไรขึ้น นะภาษากายก็อาจจะแข็งกร้าวกระด้างเพราะไม่สนใจว่า ถ้าเมตตาแล้วถ้าอ่อนโยนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นจึงต้องมาที่คำว่าความเชื่อ ฝังชิปลงไปว่าความเชื่อก่อนเชื่อว่า I can do ทุกเรื่อง การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมขอเพียงแค่เปลี่ยนแปลงกลับไป OD ของท่านจำนวนเงินเกิดหลายแสนบาทจะมีความคุ้มค่ามากๆขอเพียงแค่เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆเล็กๆที่ทำให้กับตัวเองสิ่งดีๆเล็กๆที่ทำให้กับองค์กร ขอเพียงแค่2ประการนี้ท่านก็คิดว่า OD ครั้งนี้คุ้มค่าแล้วใครเห็นด้วยปรบมือดังๆค่ะ3 4 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1โอ้ นั่นเริ่มมีพลังแล้วนะคะกระบวนการใดๆก็ตามเกิดจากคิดพูดแล้วต้องลงมือทำคิดแล้วไม่พูดก็ไม่เกิดประโยชน์ thinking แล้วต้องเปล่งเสียงเพื่อบอกคนอื่นและบอกตัวเองด้วยและจงลงมือทำมันนะคะพนักงาน OD จะมีคุณค่าได้กระซิบบอกนะคะท่านผู้จัดพูดบอกว่าสงสัยปีหน้าหรือปลายปีจะไปสิงคโปร์ค่ะ ไม่ดีใจเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะไปโรงแรมสิงคโปร์ที่กาญจนบุรีค่ะ ไปโดนเขาหลอกอีกแล้วรู้ทันใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วนะครับว่า OD มีความสำคัญแต่ขอให้เป็น 100% ให้ได้ถ้าคนที่ไม่มาในวันนี้ท่านต้องกลับไปช่วยกันสื่อสารบอกเขาว่าเราได้อะไรจากการมาสัมมนาแล้วเราจะพูดคุยเรื่องอะไรกันในการที่กลับไปสู่องค์กรเราต้องการคุยเรื่องการสื่อสารแบบมิตรไมตรีภายในองค์กรการสื่อสารแบบมิตรไมตรีในองค์กรมันจึงกลายเป็นการประสานงานภายในองค์กรนั่นเอง ใช่ไหมคะเมื่อการสื่อสารเป็นปฐมบทการประสานงานจึงเกิดขึ้น ถ้าภาพการสื่อสารในองค์กรปฐมบทยังทะเลาะกันยังพูดกันไม่รู้เรื่องยังใช้หางเสียงไม่เป็นยังไม่มีมองหน้าสบตาทักทายยังไม่ใช้กระบวนการกลยุทธ์ในการสื่อสารหลากหลายรูปแบบยังไม่เข้าใจว่าผู้สื่อสารยังมีขาดองค์ความรู้ผู้รับสารอาจจะขาดองค์ความรู้สารยากเกินไปเห็นไหมเมื่อวานเราสรุปกันหมดแล้วเรื่องพวกนี้ผู้ให้ผู้รับและตัวสารมันเป็นกระบวนการและจึงมีวิธีกลยุทธ์ใส่ลงไปว่าเราจะสื่อสารอย่างไรจะส่งแฟกซ์อย่างเดียวหรือจะติดประกาศอย่างเดียวหรือจะเวียนหนังสือให้ทราบทั่วกันหรือจะเรื่องจะ หรือแค่ส่งเมลมันเป็นวิธีการเห็นไหมคะเราต้องกลับไปคุยกันว่าสิ่งเหล่านี้คือการประสานงานภายในองค์กรนั่นเองเพื่อประสิทธิผลอย่างใดคะยกธงค่ะหัวหน้าค่ะสีชมพูกระดิกก่อนนะคะ ยกธงกระดิกขึ้นมาทันทีเลยนะคะตกใจค่ะชมพูค่ะชมพูได้สิทธิ์นั้นค่ะ <laughs> ตกกระจายธงยกขึ้นมาเลยกระดิกธงเลยเชิญค่ะสีชมพูสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆสวัสดีครับชื่อเล่นค่ะ
อาร์ตค่ะ จากศูนย์คอมค่ะ
คุณอาร์ตจากศูนย์คอมนะคะอาจารย์ถามว่าอะไรคะเมื่อกี้อาจารย์ลืมไปแล้ว
ถามว่าการสื่อสารจะให้ประสิทธิผลอย่างไรภายในองค์กร
เราถามว่าการสื่อสารที่เราอบรม2วันนี้เนี่ยเกิดประสิทธิผลและเกิดประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ จะทำอย่างไรเมื่อกลับไปสู่องค์กร เรียนเชิญค่ะ คราวนี้เป็นรูปธรรมเพราะมันเป็นการประสานงานทำอย่างไรดีคะเพื่อให้เกิดประสิทธิผลประสิทธิภาพขององค์กร ผมอาจารย์จะเรียนถามก่อนก็ได้ คณะเราประสิทธิภาพประสิทธิผลต้องการอะไรคะ เป้าหมายของคณะ ถ้าเป้ายังไม่รู้แล้วมันจะประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงอะเป้าของเราคืออะไรสีชมพูช่วยกันค่ะเป้าขององค์กร
เสาหลักของแผ่นดินค่ะ
เป็นเสาหลักของแผ่นดินนะคะขอบคุณค่ะจะส่งพวกเราไปปักหลักกันนะ
แผ่นดิน
ในด้าน
ความเป็นเลิศทางวิชาการ
เรื่อง ช่วยกันชมพู เรื่องเราส่งหัวหน้าที่เก่งที่สุดออกมาแล้ว เรื่อง มีสีม่วงช่วยแล้วค่ะเรื่อง
การเรียนการสอนและการวิจัยค่ะ
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับการศึกษาเหรอคะ
คณะเราทำเรื่องอะไร เกี่ยวกับ
วิศวะ
นั่นแหละ
สมรรถนะ
เกี่ยวกับ
วิศวะเหรอ
วิศวกรรมศาสตร์กว่าจะหลุดออกมาได้นะคะ โอ้ yes สีชมพู30,000คะแนนทวนก่อนค่ะทวนก่อน ทวนนิดนึงค่ะที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้30,000คะแนนอ่ะตกลงเป้าของคณะเราคืออะไรคะ
เพื่อ การเรียนการสอนการวิจัย
เป็นเสาหลักของแผ่นดินในเรื่องในด้าน
ของแผ่นดิน วิศวะค่ะ
ในเรื่ององค์ความรู้นะคะเกี่ยวกับ
ทางด้าน
วิศวกรรมศาสตร์นะคะโดยการผลิต
ศาสตร์ บัณฑิต
บุคลากรของชาติด้าน
วิศวกรรม
วิศวกรรมอีก 10,000 คะแนนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่ายังไม่ใช่เป้าเดียวยังมีเป้าอื่นอีกค่ะเร็วค่ะยกธงน้ำแดงยกแล้วค่ะโอ้ยเก่งมากค่ะหัวหน้าขา คุณแม่บอกต้องฉันเองค่ะ <laughs> คุณแม่รับไมค์ด้วยค่ะสวัสดีก่อนครับแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้บริหาร
เพื่อนๆสวัสดีค่ะชื่อเล่นครับผม
แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะ
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อ นีค่ะ
พี่นีอยู่แผนก
งานบริการวิชาการและวิจัยค่ะ
ยินดีค่ะเรียนเชิญเลยค่ะเพื่อนๆทุกคนต่อเลยค่ะ อาจารย์พูดว่าเพื่อนๆทุกคนค่ะต่อได้เลยค่ะ
ด้านที่การเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยอะค่ะ
ครับผม ประเด็นคือเน้นเรื่องการ
วิจัยและพัฒนา
วิจัยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ล้ำหน้าไปไม่ใช่ถอยหลังไป เช่นอะไรมั่งคะตอนนี้พอจะมีผลงานวิจัยอะไรที่จะบอกเพื่อนๆในที่ทำงานได้ไหมคะ
ด้านนาโนเทคโนโลยี
โอ้ นาโนเทคโนโลยีนะคะ อะไรอีกมีไหมคะ สีแดงช่วยกันค่ะ ผลิตบัณฑิตแล้วยังต้องมีงานวิจัยด้วยใช่ไหมคะ มีคนบอกเรื่อง GPS อะไรคะ สีม่วงช่วยตลอดเลยเนาะ หมดหรือยังคะสีแดง
มีค่ะ มีค่ะ
มีอีกค่ะแต่ยังนึกไม่ออกค่ะ <laughs> สีแดงชูมือดีใจไปก่อน 20,000 คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าไปไกลเนาะเอาแค่นี้อาจารย์แค่จุดประกายว่าถ้าเรากลับไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงแต่เราต้องรู้เป้าของเราคืออะไรเราจะไปเปลี่ยนอะไรกันใช่ไหมฮะเป้าใหญ่ของเราก็คือผลิตบัณฑิตแล้วก็ เป็นที่พึ่งของแผ่นดินด้านการผลิตบัณฑิตแล้วก็เรื่องของงานวิชาการทางด้านเทคโนโลยีด้านวิศวกรรมศาสตร์สมมติเป็น2เรื่องสมมติเป็น2เรื่องเนาะอาจจะมีเรื่องอื่นอีกในตรงนี้เราเรียกว่าพันธกิจ หน้าที่ของคณะพันธกิจนะคะส่วนวิสัยทัศน์ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งวิสัยทัศน์ของคณะอาจจะ go to the world ก็ได้ go inter ก็ได้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าคลาสนี้คอร์สนี้ competency ของเราเน้นเรื่องการสื่อสารไม่ได้เน้นเรื่องของ team building เป็นหลักถ้า team building เป็นหลักเราจะคุยทุกจุดเลยวัฒนธรรมองค์กรของท่านเป็นยังไงวิสัยทัศน์เป็นยังไงพันธกิจเป็นยังไงปรัชญาเป็นอย่างไรอันนี้เราข้ามไปเลยนะคะแต่จะเปลี่ยนแปลงต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเราเปลี่ยนอะไรขอเพียงเปลี่ยนเรื่องการสื่อสารและประสานงานภายในองค์กรให้ดีกว่า เดิมทำสองสิ่งดีๆให้ชีวิตทำให้ตัวเองสื่อสารกับคนอื่นดีขึ้นและทำให้องค์กรเกิดการประสานงานที่ดีขึ้นใครคิดว่าทำได้สองมือหนึ่งสองสามเราทำได้เราทำได้เราทำได้ นั่นใครเปล่งเสียงสาธุคืนนี้4 ทุ่มคอยได้คอยโดน แผ่นดินไหวเป็นที่ที่ฝนตกเป็นหย่อมๆบ้านใครบ้านท่าน <laughs> ต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้เราพูดคำว่า smart จำได้ไหมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ต้องพูดคำว่า smart อีกแล้วเพราะเราเป็น smart machine ที่ดีที่สุด1 ใน 10 ของโลกนะคะมาพูดแต่คำว่า smart human จำได้ไหมคะยิ้มจริงใจหรือยังคะ2 วันนี้ อะไรคือยิ้มจริงใจเมื่อเช้าใครแอบดูข่าวพระองค์ท่านสองพระองค์ไม่ต้องบอกไม่ต้องเอ่ยชื่อ พระองค์ท่านสองพระองค์ที่กำลังแต่งงานกัน ทางจิตวิทยาบอกว่าการกระพริบตาบ่อยๆคือการพูดสิ่งที่ไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นคำว่ายิ้มจริงใจคือต้องยิ้มมองหน้าสบตาทักทายเต็มใจให้บริการแสดงว่าใจยังคิดถึงเรื่องที่อาจารย์พูดสองท่านนั้นใช่ไหมกลับมากลับมา ทางจิตวิทยาบอกว่าเวลาเราพูดอะไรกับใครก็ตามถ้าเรากระพริบตาทีๆดูรายการอะไรคะ ล้วงลับตับแตกใช่ไหมถ้ากระพริบตาทีๆแสดงว่าคุณกำลังใช้คอนฟ lict ในใจพูดสิ่งที่ไม่เป็นความจริงไปดูทีวีถ้ามีข่าวนะคะพระองค์ทั้งสองท่านเลยค่ะ กระพริบตาใส่กัน ก็เลยไม่แน่ใจว่าสองคนแต่งงานกันจริงหรือเปล่า <laughs> หรือแต่งวงแต่งงานเพราะเรื่องการเมืองเป็นต้นเอากลับมา ยิ้มจริงใจพูดพร้อมกันค่ะยิ้มจริงใจนะคะทำไงคะยิ้มมองหน้าสบตาทักทายเต็มใจให้บริการทวนค่ะ ยิ้มมองหน้าสบตาทักทายเต็มให้บริสุดท้ายค่ะ โอ้ yes อุ้ยน่าจะซื้อหวยถูกนะคะเนี่ย นะครับยิ้มอย่างนี้แหละค่ะคือการสื่อสารแบบมิตรไมตรีทักทายแล้วก็ยิ้มมองหน้าแล้วก็พูดด้วยวาจาไพเราะนะคะมีคุณธรรมมีอยู่แล้วนะครับนำเชิงรุกทำงานเป็น active อยู่แล้วถ้าไม่ act ก็ถูก นั่นแหละ <laughs> ศรัทธาในการอยู่คณะเราไหม ท่านเป็นบุคลากรในองค์กรที่ดังที่สุด1 ใน 10 ของโลกน่าจะภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วนะคะศรัทธาในการเป็นพนักงานของเราเป็นเจ้าที่ของเราเป็นข้าราชการของเรานะคะตอนนี้เราไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วใช่ไหมคะ ยังเป็นอยู่นะคะ และทำงานเป็นทีมทีมกับ เพื่อนร่วมงานทีมกับแผนกของเราแผนกของเรามีอะไรบ้างคะขอเสียงฝ่ายวิชาการหน่อยเร็ว ข่าวนะคะพระองค์ทั้งสองท่านเลยค่ะกระพริบตาใส่กัน ก็เลยไม่แน่ใจว่าสองคนแต่งงานกันจริงหรือเปล่า <laughs> หรือแต่งวงแต่งงานเพราะเรื่องการเมืองเป็นต้นเอากลับมา ยิ้มจริงใจพูดพร้อมกันค่ะยิ้มจริงใจนะคะทำไงคะยิ้มมองหน้าสบตาทักทายเต็มใจให้บริการทวนค่ะ ยิ้มมองหน้าสบตาทักทายเต็มให้บริสุดท้ายค่ะ โอ้ yes อุ้ยน่าจะซื้อหวยถูกนะคะเนี่ย นะครับยิ้มอย่างนี้แหละค่ะคือการสื่อสารแบบมิตรไมตรีทักทายแล้วก็ยิ้มมองหน้าแล้วก็พูดด้วยวาจาไพเราะนะคะมีคุณธรรมมีอยู่แล้วนะครับนำเชิงรุกทำงานเป็น active อยู่แล้วถ้าไม่ act ก็ถูก นั่นแหละ <laughs> ศรัทธาในการอยู่คณะเราไหม ท่านเป็นบุคลากรในองค์กรที่ดังที่สุด1 ใน 10ของโลกน่าจะภูมิใจที่สุดในชีวิตแล้วนะคะศรัทธาในการเป็นพนักงานของเราเป็นเจ้าที่ของเราเป็นข้าราชการของเรานะคะตอนนี้เราไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วใช่ไหมคะ ยังเป็นอยู่นะคะ ค่ะและทำงานเป็นทีมทีมกับ เพื่อนร่วมงานทีมกับแผนกของเราแผนกของเรามีอะไรบ้างคะขอเสียงฝ่ายวิชาการหน่อยเร็ว <laughs> ขอเสียงทีมวิชาการหน่อยเร็ว ทีมวิชาการประกอบด้วยงานบริการการศึกษางานทะเบียนและประเมินผลงานวิทยาบริการและห้องสมุดค่ะขอเสียงทีมฝ่ายวิชาการหน่อยเร็ว น่ารักมากขอทีมฝ่ายบริหารงานคลังพัสดุงานบริหารธุรการหน่วยผลิตเอกสารขอเสียงฝ่ายบริหารหน่อยเร็ว ดังกว่าดังกว่า ขอเสียงฝ่ายวางแผนงานนโยบายและแผนสำนักงานประกันสุขคุณภาพและหน่วยกิจการนิสิตและหน่วยวิราชกิจขอเสียงฝ่ายวางแผนหน่อยเร็ว ว้าว เขาบอกว่านักวิชาการเปล่งเสียงมากไม่ได้เดี๋ยวข้อมูลหลุดออกจากสมอง ต้องเก็บชิปไว้ก่อนเก็บชิปไว้ก่อนเดี๋ยว memory stick หายนะคะและฝ่ายที่5นะคะฝ่ายสารสนเทศมีงานสารสนเทศงานจัดการองค์ความรู้สำนักคบดีหน่วยประชาสัมพันธ์ขอเสียงฝ่ายสารสนเทศหน่อยเร็ว คนเดียวก็ดังแล้ว คนเดียวก็ดังแล้วน่ารักจริงๆเลยน่าไปยืนอยู่หน้าคณะนะ ช่วยจัดการการจราจรให้หน่อย และฝ่ายที่6นะครับฝ่ายสุดท้ายเราเรียกว่าฝ่ายภาควิชา12ภาคสำนักบริหารหลักสูตรวิศวกรรมนานาชาติ ISE ขอเสียงฝ่ายที่6หน่อยเร็วโอ้ มาเยอะเหรอ มาเยอะมากเลยคะโอ้น่ารักมากมีใครตกหล่นไหมคะยังไม่รู้ตัวเองอยู่ตรงไหน ของวิจัยไม่มีเหรอคะอาจารย์อ่านเลยไปเปล่า อาจารย์อ่านเลยไปเปล่า ฝ่ายที่3ค่ะฝ่ายที่3อาจารย์อ่านเลยไปหรือเปล่าคะฝ่ายที่3ฝ่ายวิจัยงานบริการวิชาการและวิจัยและศูนย์บริการวิชาการอ่านผ่านจริงๆด้วยขอเสียงฝ่ายวิจัยหน่อยเลย ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยเห็นไหม เราควรประท้วงในสิ่งที่ควรประท้วงรับไปก่อนค่ะฝ่ายวิชาการยกมือไว้นะคะมีใครบ้างไอ้ฝ่ายวิจัยมีใครบ้างฝ่ายวิจัยมีงานบริการวิชาการและวิจัยและศูนย์บริการวิชาการยกมือค่ะมีใครบ้างคะ มีอยู่แค่นี้อยู่สีแดงด้วยค่ะอ่ะรับไปก่อนเลยค่ะชมพูด้วย อันทางนี้ด้วยชูไว้ชูไว้อ่ะไหนไหนประท้วงแล้วให้ประท้วงคนละ 10,000 คะแนนค่ะ ขอบคุณค่ะครั้งต่อไปเขียนใส่แบงค์500นะคะ เขียนใส่แบงค์อาจารย์กำลังบอกว่าการนิ่งเงียบในสิ่งที่ไม่ควรนิ่งการนิ่งคือการ อะไรคะ อาคารเจ้าที่สารบัญอยู่ตรงไหนคะ อยู่ในฝ่ายบริหารเนาะ งานคลังพัสดุงานบริหารและธุรการหน่วยผลิตเอกสารตกอะไรคะ ตกสารบัญขอประทานอภัยค่ะ สารบัญให้อยู่ในงานบริหารถูกไหมถูกนะสารบัญนะฮะ สารบัญมีกี่ท่านคะช่วยยกมือหน่อยค่ะ สารบัญออกมาคนเดียว <laughs> สองคนสามคนอ่ะสารบัญใส่แล้วนะคะให้อีกคนละ 10,000 คะแนนค่ะ ขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย อาจารย์กำลังบอกว่าการนิ่งเงียบคือการยอมรับเพราะนั้นเราจะไม่นิ่งเงียบในสิ่งที่ไม่ถูกต้องโอ้ yes เนี่ยแหละค่ะคือการสื่อสาร การสื่อสารที่นิ่งเงียบนั่นคือการสื่อสารที่ไม่รับรู้เพราะนั้นถูกหรือผิดฉันก็ไม่สนใจอันนี้ไม่ได้ผิดต้องบอกกันเพื่อนต้องเตือนเพื่อนขอบคุณนะคะที่ช่วยกันเตือนมาถึงเรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานนี้แล้วทำอย่างไรให้คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยหรือเป็นคณะที่ smart คน smart คณะต้อง smart สิ่งแรกคือ service mind เห็นไหมคะ สีชมพูบอกว่าภารกิจหลักคือทำอะไรคะ ให้การบริการประชาชนโดยการผลิตบัณฑิตแล้วก็งานวิจัยถูกไหมฮะสมมุติประเด็นนี้ก็ต้องให้บริการด้วยดวงใจนะคะจากนั้นก็ต้องมีการทำงานแบบมืออาชีพงานวิชาการผิดพลาดไม่ได้ถูกไหมครับผิดได้มีความเสี่ยงได้บริหารความเสี่ยงได้แต่อย่าผิดมากบริหารความเสี่ยงงานวิชาการอาจจะเป็นแค่ 0.00 หรือ 0.01 หรือ 0.02 เท่านั้น ชีวิตมนุษย์กับงานวิชาการเนี่ยจะผิดพลาดยากมากนะคะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงต้องน้อยที่สุด